สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกในรายการ
The Graduate Ceremony นะตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะของงานซ้อมพิธีประสาทปริญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ช่วงเช้าเราได้พาไปชมภาพบรรยากาศกันแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่เลย
ช่วงบ่ายเราก็จะพาไปอีกเช่นเคยไปชมภาพบรรยากาศภายในซุ้มต่างๆ
ค่ะ
ว่ารุ่นน้องเนี่ยจะจัดให้รุ่นพี่ประทับใจขนาดไหน
อ่าแต่บอกเลยนะคะว่าช่วงบ่ายก็มันไม่แพ้ช่วงเช้าแน่นอน
ต้อง
เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นบรรดาเหล่าญาติเนาะของว่าพี่ๆบัณฑิตเนี่ยมาทยอยแสดงความยินดีกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ดูค่ะถึงแม้ว่าแดดจะเปรี้ยงขนาดไหน แต่พี่ๆก็ไม่ย่อท้อเนาะยิ้มกันใหญ่
ค่ะ ใช่แล้วก่อนอื่นด้านหลังเรานี่
ค่ะ
ไปเลย
นี่คือบรรยากาศของน้องๆคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
เป็น อ่า
ที่เขาเนี่ยจัดซุ้มแล้วก็มีกิจกรรมบูมเนาะให้รุ่นพี่เนี่ยสร้างความประทับใจให้รุ่นพี่นั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะดูดูเสียงบูมเสียงกลองนี่แบบว่าฮึกเหิมนะให้กำลังใจมาก
ใช่ ใช่ค่ะ พร้อมเพรียงกันมากเลยทีเดียว
ๆเรามาบูมกันบ้างไหมเฮ้เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นพิธีกรค่ะ
<laughs> แต่นะเราไม่ได้มีเพียงแค่ซุ้มของสถาปัตยกรรมศาสตร์เท่านั้น
เรามีหลายซุ้มไม่ว่าจะเป็นวิศวะนิเทศศาสตร์
ค่ะ อืม
บัญชีไอทีโหหลายคณะเลย
เยอะแยะมากมายแล้วท่านผู้ชมนะคะก็จะได้รับชมไปพร้อมกับเราเลยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย
ครับ
ก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ
ร้อนนะครับ ตอนนี้ขนาดแดดมาร่มแล้วนะครับขณะนี้นะครับถ้าพร้อมเพรียงกันนะครับเดี๋ยว
ว่าตลอดระยะเวลาที่ นักศึกษาอยู่กับพวกเรามา
ขอดูความพร้อมนิดนึงนะครับ
จนกระทั่งมีวันนี้ให้เขา
ที่ขึ้นมาแล้วนะครับขอเอามือแนบลำตัวนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันดูนะครับ
ได้ก้าวไปขึ้นฝั่งตามที่เราได้สัญญากับเขาไว้
อ่าลองซ้อมดูนะครับเอามือแนบลำตัว
เมื่อวันจำได้ว่าเมื่อวันที่
โอเคนะครับ
เราปฐมนิเทศเขาเราบอกว่าเราสัญญาว่าเราจะดูแลเขา
สวยงามมากนะครับตอนนี้ เราจะถ่ายทั้งหมดนะครับสามครั้งนะครับ
แล้วก็ส่งเขาขึ้นฝั่ง แล้ววันนี้ก็เราได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ
ถ่ายทั้งหมดสามครั้งนะครับบัณฑิตนะครับ ถ่ายทั้งหมดสามครั้ง
แล้วเราก็รู้สึก
ให้มองมาที่กล้องตัวบนนะครับมองมาที่กล้องตัวบนนะครับจะมีกล้องสองตัวนะครับ
ดีใจ ที่นักศึกษา ได้ ค้นพบ
มองมาที่กล้องตัวบนนะครับ
และได้ทำ ในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันไว้นะคะ
เราจะนับหนึ่งถึงสามนี้นะครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ๆบัณฑิตคณะศิลปศาสตร์
มา เดี๋ยวเรามาให้พี่ๆบัณฑิตเนี่ยโชว์พลังความเป็นศิลปศาสตร์กันดีกว่า
ค่ะ โอเคมาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
และตอนนี้เราก็อยู่กับท่านคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ค
สวัสดี
อย่าเอากลับบ้านนะครับ
่ะ ค่ะ ท่านอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้
ถ้าเอากลับบ้านนะครับไม่มีชื่อท่านนะครับให้ส่งคืนที่
อ่าลูกศิษย์ได้จบเป็นบัณฑิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เต็นท์สีน้ำเงินนะครับ
รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่กำลังจะก้าวออกไปทำนะครับ แต่อยากให้เอ่อ อย่าหยุดในเรื่องการเรียนรู้
บัณฑิตนะครับเชิญเลยครับ
เพราะการเรียนรู้เนี่ยต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
มือเลยครับ
เพราะตอนนี้แค่ประสบความสำเร็จแค่ขั้นหนึ่งเท่านั้น
นิสิตใหม่ๆนะครับให้อยู่ระหว่างหัวไหล่ของเพื่อนด้านหน้าทั้งสองท่านนะครับ
เรากำลังจะไปเริ่มต้นในอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและ เอ อี ซี นะครับ อยากให้ใส่ใจกับเรื่องภาษาให้มากนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับ
จะเป็นความสุขอัศจรรย์เลยนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
และนี่คือพี่ๆบัณฑิตของคณะพวกเราเอง
คุณคือใคร
คุณคือใคร คุณคือใคร เย้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐสภาแก่นแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างคะ กับบัณฑิตที่จบแล้วก็สำเร็จการศึกษาในปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ อยากจะให้บัณฑิตทุกคนที่ ได้รับความรู้จากมหาวิทยาลัยนำความรู้ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนไปเนี่ยออกไปสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง แล้วก็ เป็นคนดีของประเทศชาตินี้ครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยฝากถึงลูกศิษย์ที่จบการศึกษาไปแล้วก็จะไปทำงานในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ
ก็มี สี่ อย่างครับ อยากให้ขยัน ซื่อสัตย์ประหยัดแล้วก็อดทนครับ ก็เป็น keyword สำคัญที่จะทำให้ทุกท่านก้าวหน้าไปในอนาคตนะครับ
ส่งคืนนะครับเขียนรายละเอียดเสร็จแล้วส่งคืนนะครับ ที่เต็นท์สีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
จุดคืนบัตรห้าหมู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องส่งคืนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับ พี่ปลายนะครับ กิติพงษ์มามปะอินครับ อยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาธุรกิจการบินครับ
อ่า
ค่ะซีบีนะคะ ก็คณะศิลปศาสตร์สาขาธุรกิจการบินเช่นกันค่ะ
อ๋อ การบิน
แต่เดี๋ยวได้ข่าวมาว่าพี่ๆเนี่ยเป็นนักศึกษาที่ได้ร่วมโครงการ
อ่า
เอส พี Channel ด้วย
อ๋อ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับ SPU Channel ด้วยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงมายังไงทำไมอยู่ๆไปร่วมกิจกรรมนี้ได้
ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดอยากกล้าแสดงออกอยากเป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็มาฝึกกันที่นี่นะฮะก็อยู่ในตำแหน่งเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับ ก็มีอาจารย์คณาจารย์คอยดูแลนะครับ แล้วก็ได้ไปฝึกประสบการณ์นะครับของต่างมหาวิทยาลัยด้วย ก็ทำให้ได้ไปอ่าได้รับรางวัลกลับมาตำแหน่งผู้ประกาศข่าววิทยุและโทรทัศน์ครับ
อ๋อ เป๊ะเวอร์เก่งมาก
ค่ะก็เพื่อนนี่เลยชวน แบบลองมาทำกิจกรรมไหมก็ไปทำก็เป็นครีเอทีฟนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบทำอะไรยังไงบ้างเข้ามาก็ได้เรียนรู้
ค่ะ อ่า
เพราะว่านอกจากแบบว่าได้ทำครีเอทีฟแล้วเนี่ยเราก็ได้เล่นกล้องบ้างถ่ายวิดีโอบ้างสคริปต์ด้วยบางทีก็ต้องช่วยแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
costume ให้เพื่อนด้วย
อ๋อ
ก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่ามีหลากหลายหน้าที่มีอะไรให้ฝึก่เยอะแยะมากมาย
ใช ใช่
ถึงได้ถึง
ใช่ ได้มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันเนาะ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงพี่ซีบีถ้าเพื่อนไม่ชวนมา
ค่ะ
มาไหมเนี่ย
มาไหม
มาคิดอยู่คิดอยู่เพราะว่ากิจกรรมเราน่าสนใจมาก
<laughs>
เพราะว่านอกจากข้างในแล้วอะในมหาลัยเรายังได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยก็เปิดโอกาสให้ดีดีๆสำหรับเราเสมอ
ค่ะ ค่ะ อ่าเราได้นำเอ่อประสบการณ์ภายใน
ค่ะ
SPU Channel เนี่ยไปใช้กับการทำงานบ้างไหมคะ
ได้ใช้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือทำงานอยู่ที่สายการบินนะครับ ก็จะต้องมีการติดต่อสื่อสารพบปะพูดคุยกับลูกค้านะครับ แล้วก็ผู้โดยสารแล้วก็ต้องใช้ทักษะในการพูดเนี่ยนำไปใช้ด้วยได้อย่างมากเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บัณฑิตคณะนิติศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อใบตองนะคะ คณะนิติศาสตร์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ใบตองวันนี้เราปลื้มปิ่มประทับใจมากแค่ไหนกับบรรยากาศภายในงานมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
อืม จริง ๆ ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่พอวันจริงเข้ามาเนี่ยมันตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ ก็คือนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ
มีการเตรียมตัวไงบ้างคะ ตื่นเห็นบอกว่าตื่นเช้า
จริง ๆ ก็ก่อนตอนแรกคือทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาเตรียมตัวแต่ว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับก็เลยตื่นมาแต่งหน้าแต่ตีสามเออ
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ใช่ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนาะพี่เขาก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสี่ปีที่ผ่านมาที่เราตั้งใจในการเรียนจนวันนี้เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อืมจริงๆระระยะทางของการเป็นนักศึกษานะคะมันก็จะมีแบบให้นอกลู่นอกทางบ้างนะหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ยเนาะแต่พอจบได้มันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะที่แบบว่าให้ครอบครอบครัวเราภูมิใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และเส้นทางที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ทางเดินแบบแต่อย่างใดนะคะโบ
ค่ะ ค่ะเห็นเราเดินไม่ใช่นางแบบนะจ๊ะเส้นทางนี้นะคะเป็นเส้นทางที่พี่ๆบัณฑิตของเราเนี่ยใช้ในการเดินขึ้นหอประชุมค่ะเพื่อทำพิธีประสาทปริญญาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันพรุ่งนี้
ใช่แล้วค่ะแต่ตอน่นี้เราไปดูพิธีการซ้อมของวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า
อา ไปไปกันเลยยูฮูเอา ไปกันเลย และในวันนี้นะคะก็คือภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจนะคะของงานซ้อมพิธีประสาทปริญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถูกต้อง
โอ้โห เราจะเห็นได้นะคะ เห็นได้ง่ายๆเลยจากพี่บัณฑิตของเรานี่เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่บัณฑิตของเราเนี่ยมีรอยยิ้มจากความสุขเออ
ใช่แล้วก็ความอบอุ่นจากคณะอาจารย์และก็รุ่นน้องนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ทำกิจกรรมให้รุ่นพี่อย่างเช่นตามคณะต่างๆเนี่ยก็จะมีซุ้มมีการบูมให้รุ่นพี่ด้วยนะคะถือว่าเป็นเกียรติให้รุ่นพี่
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านอาจารย์ด้วยพร้อมทั้งคำอวยพรนะที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราสองคนก็จะนำคำแนะนำและคำอวยพรนะคะ
ค่ะ
ไปใช้ในการเรียนเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่แล้วก็วันหนึ่งในอนาคตเราก็จะได้สวมชุดครุยวิทยาฐานะเหมือนพี่บัณฑิตในวันนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ ยินดีนะ วันนี้ก็ยินดีกับพี่บัณฑิตทุกๆท่านมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เนาะดีใจ ค่ะ
งานซ้อมพิธีประสาทปริญญาประจำปีนี้ก็หมดลงแล้วเนาะ
ค่ะแต่ว่ายังมีต่อค่ะเพราะว่าพิธีประสาทปริญญาประจำปีการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อีกสองวัน
ค่ะ
เราก็จะนำมา
อ่า
อัปเดตเอามารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่ายังไงเนาะเราสองคนเนี่ยก็จะต้องไปยินดีกับพี่บัณฑิตมือใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนค่ะเปรี้ยวเอ
ใช่แล้วค่ะ แน่นอนค่ะ
อแต่สำหรับวันนี้นะ รายการ The Graduate Ceremony ของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ากลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะและตอนนี้เนี่ยเวลาของเราก็หมดลงแล้วจริงๆค่ะงั้น่เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช สวัสดีค่ะ